การใช้โซเชียลมีเดียให้ปังให้โดน ในยุคของการสื่อสารที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท และทำหน้าที่ได้อย่างไร้ขีดจำกัด สื่อต่างๆถูกส่งผ่านคนหนึ่งสู่อีกคน โดยใช้เวลาไม่ถึงนาที การสื่อสารในยุคดิจิทัล จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราทุกคนควรศึกษา เพื่อให้เราสามารถปรับตัวให้เข้าสู่กับยุคดิจิทัลได้ตลอดเวลา การสื่อสารยุคดิจิทัล เป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลและสังคม ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยการใช้อุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน ผ่านช่องทางการสื่อสารดิจิทัลหรือดิจิทัลแพลตฟอร์ม รูปแบบของการสื่อสารยุคดิจิทัล สามารถแบ่งออกเป็นรูปแบบหลักๆ ได้ดังนี้ 1. สื่อสังคมออนไลน์ 2. โปรแกรมแชท 3. เว็บบอร์ด 4. วิดีโอสตรีมมิ่งหรือวิดีโอถ่ายทอดสด สำหรับสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียคือสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการตอบสนองทางสังคมได้หลายทิศทาง โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น Facebook Instagram Twitter YouTube Line Skype หรือ TikTok โปรแกรมแชทคือการพูดคุยออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต โดยอาจจะใช้โปรแกรมแตกต่างกันออกไป อาทิเช่น WhatsApp Line Facebook Messenger เว็บบอร์ด คือเว็บไซต์ที่ทำหน้าที่ในลักษณะเป็นกระดานสนทนา เป็นกระดานแจ้งข่าวสาร ข้อมูล และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกัน เช่น พันทิป เอ็มไทย เด็กดี Digital Video Streaming เป็นบริการที่ให้ผู้ใช้สามารถรับชมวิดีโอดิจิทัลผ่านอินเทอร์เน็ต โดยผู้ให้บริการจะมีหน้าที่เก็บไฟล์วิดีโอไว้ในพื้นที่จัดเก็บของผู้ให้บริการ แบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ 1. บริการรับฝากวิดีโอ เช่น YouTube เป็นสื่อที่คนนิยมมากที่สุด หรือ Dailymotion เป็นสื่อที่รับฝากวิดีโอเช่นกัน 2. บริการถ่ายทอดสดออนไลน์ Live Stream เช่น Facebook Live YouTube Live หรือ Twitch 3. บริการภาพยนตร์ออนไลน์ เช่น Netflix iFlix Amazon Prime Videos เมื่อเราเรียนรู้รูปแบบการสื่อสารยุคดิจิทัล หรือการสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์แล้ว ถัดมาเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการสื่อสารยุคดิจิทัล ที่มีหลากหลายด้าน ดังนี้ การรับรู้ข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ และความรู้ที่กว้างขึ้น ทำให้ทุกคนสามารถรับรู้ข่าวสาร ความเคลื่อนไหว หรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น เช่น กระแสข่าวที่มาแรงมากๆ สื่อสังคมออนไลน์จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนรับรู้ได้เป็นอันดับแรก สะดวก รวดเร็ว ต่อการติดต่อสื่อสารในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเรื่องงาน ส่งไฟล์งาน รูปภาพ วิดีโอ สื่อต่างๆ สามารถส่งถึงกันได้ง่าย ติดต่อหากันได้รวดเร็ว ที่สำคัญยังสามารถติดต่อสื่อสารถึงกันจากระยะไกล โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปหากัน พัฒนาตนเองและอาชีพ ช่วยสร้างรายได้หรือสร้างอาชีพให้หลาย ๆ คน อย่างเช่นการขายของออนไลน์ การไลฟ์สด หรืออื่น ๆ เป็นช่องทางที่ช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าของใครหลาย ๆ คน หากเลือกวิธีการสื่อสารออนไลน์ที่ถูกวิธี ลดเวลาลดต้นทุน ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มาก หากการติดต่อสื่อสารสมัยก่อนยังต้องเสียเงินในการติดต่อเยอะ เช่น เสียเงินค่าโทรศัพท์ ค่าจดหมาย ค่าโทรเลข เป็นต้น แต่การติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์ แค่มีแอปพลิเคชันและอินเทอร์เน็ต เท่านี้ก็สามารถพูดคุยติดต่อสื่อสารกันได้แล้ว ช่วยจัดการการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การติดต่อสื่อสารในปัจจุบันสามารถทำได้อย่างสะดวกและชัดเจน ทำให้สารที่ต้องการสื่อสารไม่คลาดเคลื่อนเหมือนในอดีต เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายโดยไม่จำเป็นต้องกำหนด เหมือนการสื่อสารผ่านทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์ หรืออื่น ๆ ทุกอย่างเมื่อมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อด้อย เรื่องการสื่อสารในยุคดิจิทัล หรือการสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์ ก็มีข้อด้อยเช่นกัน ดังนี้ อาจถูกเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เว็บไซต์ให้บริการบางแห่ง อาจเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป อาจถูกผู้ไม่หวังดีนำข้อมูลมาใช้ในทางที่เสียหาย อาจถูกละเมิดลิขสิทธิ์ เป็นช่องทางในการถูกละเมิดลิขสิทธิ์ ขโมยผลงาน หรือถูกแอบอ้าง เพราะ Social Network Service เป็นสื่อในการเผยแพร่ผลงานรูปภาพต่างๆ อาจโดนหลอกลวง Social Network เป็นสังคมออนไลน์ที่กว้าง หากผู้ใช้รู้เท่าไม่ถึงการณ์ หรือขาดวิจารณญาณอาจโดนหลอกลวงผ่านอินเทอร์เน็ต หรือการนัดเจอเพื่อวัตถุประสงค์ร้าย ตามที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ สื่อดิจิทัล หากใช้ให้เกิดประโยชน์ก็จะถือว่าเป็นข้อดี แต่ถ้าหากเราใช้ไม่ถูกวิธี ก็จะเป็นข้อด้อยแก่ผู้ใช้นั่นเอง ดังนั้นหากเราจะใช้สื่อดิจิทัล ให้คิดถึงข้อดีและข้อด้อยเสมอ การจัดการปัญหาการสื่อสารในยุคดิจิทัล เมื่อเรารู้ข้อดีและข้อด้อยของการสื่อสารในยุคดิจิทัลแล้ว เรามาทราบถึงวิธีการจัดการปัญหา และการรับมือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นบนสื่อดิจิทัล วิธีจัดการสื่อที่ไม่เหมาะสม ผิดกฎหมาย ผิดจริยธรรมในยุคดิจิทัลได้แก่ 1. กดลบหรือซ่อนเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม 2. รายงานปัญหาให้กับผู้ดูแลหรือผู้ให้บริการ เช่น การโพสต์เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในกลุ่ม Facebook เราสามารถรายงานการใช้เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมได้ ถัดมาคือวิธีการจัดการกับการพูดคุยกับบุคคลแปลกหน้าบนโลกออนไลน์ 1. ตรวจสอบข้อมูลบุคคลแปลกหน้า เช่น ตรวจสอบว่าคนที่เราคุยด้วยเป็นใคร น่าเชื่อถือหรือไม่ 2. จำกัดเนื้อหาการสนทนา เช่น ไม่บอกข้อมูลส่วนตัว การรับมือกับเหตุการณ์ที่มีความอคติทางโลกออนไลน์ หรือ Cyberbully Cyberbully คือการกลั่นแกล้งกันผ่านโลกออนไลน์ โดยใช้รูปแบบการกลั่นแกล้งกัน ทั้งมีการใส่ร้ายป้ายสี การใช้ถ้อยคำหยาบคายต่อว่าผู้อื่น หรือการส่งต่อข้อมูลลับ ทำให้ผู้อื่นเสียหายผ่านทางอินเทอร์เน็ต ในรูปแบบต่างๆ ส่งผลให้ฝ่ายที่ถูกกระทำรู้สึกอับอาย รู้สึกเจ็บปวด ได้รับผลกระทบทางจิตใจ ซึ่งเราสามารถแบ่งการกระทำ Cyberbullying เป็น 7 ประเภท คือ 1. การส่งข้อความนินทาเพื่อน ทำให้เพื่อนเสียหาย 2. การไล่คนออกจากกลุ่มออนไลน์ เช่น กลุ่มไลน์หรือ Facebook Group 3. การแอบเข้าไปล็อกอินของคนอื่น และโพสต์ข้อความให้เจ้าของบัญชีเสียหาย คนรอบตัวเข้าใจผิด เช่น เด็กล็อกอิน Facebook ในร้านเกม แล้วลืมล็อกเอาท์ แต่มีคนมาเล่นคอมพิวเตอร์ต่อ แล้วโพสต์ว่าเด็กคนนั้นขายตัว ทำให้เด็กเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นต้น 4. การว่ากล่าวด้วยถ้อยคำหยาบคาย ด่า ตอกย้ำปมด้อย ทำให้คนเสียความมั่นใจ 5. การส่งรูป ข้อความ วิดีโอ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คนอื่นอับอายบนอินเทอร์เน็ต รวมถึงการข่มขู่ เช่น ผู้หญิงไปร่วมกิจกรรมของที่ทำงาน ริมทะเลแล้วใส่บิกินี่ แล้วก็มีผู้ชายแอบถ่าย แล้วนำรูปไปวิจารณ์ในเรื่องของรูปร่างผู้หญิง แถมยังมีคนอื่นมาร่วมวิจารณ์แบบสนุกปาก 6. หยอกล้อยั่วโมโหจนอีกฝ่ายเผยความลับที่น่าอายของตนเองบนโลกออนไลน์ 7. การกลั่นแกล้ง รังแกกันบนโลกออนไลน์ แล้วเข้าไปมีส่วนร่วมในการกลั่นแกล้งกับเขา 9 สิ่งที่ไม่ควรนำมาบูลลี่ คือ เพศ รูปร่าง สีผิว รสนิยม เชื้อชาติ ศาสนา สถาบันการศึกษา ฐานะ และความสามารถ สำหรับการรับมือและตอบโต้เหตุการณ์ที่มีความอคติทางโลกออนไลน์ได้แก่ 1. Stop หยุดละรานด้วยการตอบกลับด้วยวิธีเดียวกัน หยุดตอบโต้ เพื่อไม่ให้เกิดการกระทำซ้ำ หรือเพิ่มความรุนแรงของเหตุการณ์มากยิ่งขึ้น 2. บล็อก ปิดกั้นผู้ที่ระราน ไม่ให้เขาสามารถติดต่อ โพสต์ หรือละลานเราได้อีก 3. Tell บอกพ่อแม่ ครู หรือบุคคลที่ไว้ใจ เพื่อขอความช่วยเหลือ หากเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย หรือถูกข่มขู่ คุกคาม ให้เก็บรวบรวมข้อมูลไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ 4. Remove ลบภาพหรือข้อความที่ถูกละลานรังแกออกทันที โดยอาจจะติดต่อกับผู้ดูแลระบบ หากเป็นพื้นที่สาธารณะบนโลกออนไลน์ 5. Be strong เข้มแข็งอดทนยิ้มสู้ อย่าไปให้คุณค่ากับคน หรือคำพูดที่ทำร้ายเรา ควรใช้เป็นแรงผลักดันให้เราดีขึ้น ก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆ การรับมือกับผู้ประทุษวาจา Hate speech และการข่มขู่ ความหมายของการประทุษวาจาและการข่มขู่ คือ การแสดงอคติทางลบต่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคล ทั้งคำพูดที่เป็นการข่มขู่ คุกคาม สบประมาท หรือยั่วยุ มีเจตนาเพื่อทำให้เป้าหมายได้รับความเกลียดชัง ไม่เป็นที่ต้องการของสังคม เราสามารถแบ่งประเภทของประทุษวาจาและการข่มขู่ได้เป็น 7 ประเภท ดังนี้ 1. ชนชาติ เชื้อชาติ ชาติพันธุ์ ที่อยู่ 2. ชนชั้น 3. ศาสนาและการเข้าร่วมกลุ่มทางศาสนา 4. อุดมการณ์ทางการเมือง 5. ความทุพพลภาพทางร่างกาย 6. เพศสภาพและเพศวิถี 7. ลักษณะอื่นๆ อันเป็นการแบ่งแยก คำพูดที่ก่อให้เกิดการเกลียดชัง นำไปสู่ความรุนแรงทางร่างกายและจิตใจ หากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาแล้ว เราควรจะมีวิธีการรับมือและการตอบโต้ ผู้ใช้ประทุษวาจาและการข่มขู่อย่างไร 1. ตั้งสติให้รู้ว่ากำลังเจอกับการรังแก 2. เดินจากไปอย่างสงบไม่ใส่ใจ 3. อย่าให้ผู้กลั่นแกล้งรู้สึกสนุกจากการตอบสนองของเรา 4. มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นและรู้จักคุณค่าของเรา 5. อยู่ในที่ปลอดภัย มีเพื่อนที่เข้าใจอยู่ข้างๆ 6. ไม่เลือกใช้กำลัง เพราะนั่นอาจเป็นสิ่งที่ผู้กลั่นแกล้งต้องการ 7. หากการกลั่นแกล้งนั้นยังรุนแรง ให้พูดคุยกับผู้ใหญ่ที่เข้าใจ และรู้จักวิธีการจัดการ การสื่อสารยุคดิจิทัลนั้นมีหลายรูปแบบ บางครั้งเราอาจตกเป็นผู้ที่โดนกระทำในยุคดิจิทัลเอง เราควรรู้วิธีการจัดการปัญหา และการรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นบนสื่อดิจิทัล หากเกิดอะไรขึ้นมา เราจะสามารถรับมือได้อย่างถูกวิธี